พินัยกรรมเป็นเรื่องที่ได้รับการยอมรับแล้วนะครับจากในวงการเรื่องของการบริหารความมั่งคั่งว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำเมื่อเรามีอายุมากนะครับแต่เป็นเรื่องที่ควรจะทำทันทีลูกค้าบางท่านหรือผู้ชมบางท่านมีความคิดว่าอ้าวเดี๋ยวอีกหน่อยทรัพย์สินก็เพิ่มขึ้นหรืออีกหน่อยทรัพย์สินก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นการทำวันนี้อาจจะดูไม่มีประสิทธิผลหรือเปล่าพินัยกรรมมีความสำคัญหากเราเขียนได้ถูกต้องนะครับหรือหาผู้รู้มาช่วยเขียนการส่งต่อทรัพย์สินเราก็จะถูกต้องและลดภาระที่ให้ลูกหลานมานั่งคุยกันหรือตกลงกันเองนะครับ สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับผมสาธิตผ่องธัญญาผู้อำนวยการอาวุโสด้าน Estate Planning and Family Office วันนี้รายการ Family Wealth Planning ขอนำเสนอในเรื่องของพินัยกรรมนะครับว่าสำคัญอย่างไรและเราควรจะทำตอนนี้จริงหรือเปล่าในตอนนี้เรามาคุยกันว่าในเรื่องพินัยกรรมนั้นที่เราเคยได้ยินกันมานานแล้วว่าเออเราควรจะทำพินัยกรรมนะแต่ลักษณะของการที่จะทำและรูปแบบและตัวอย่างและ case study สิ่งที่น่าสนใจเชิงลึกนั้นมันมีอะไรบ้างพินัยกรรมเป็นเรื่องที่ได้รับการยอมรับแล้วนะครับจากในวงการเรื่องของการบริหารความมั่งคั่งว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำเมื่อเรามีอายุมากนะครับแต่เป็นเรื่องที่ควรจะทำทันทีหากเราไม่ได้ทำพินัยกรรมวันนี้เราต้องรู้ผลว่าทรัพย์สินและก็รูปแบบและภาระของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นวันนี้มันจะตกทอดไปสู่ลูกหลานอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทราบงั้นผมจะมาเล่าในเรื่องพินัยกรรมให้ฟังนะครับ พินัยกรรมนั้นมันคือลักษณะของหนังสือที่แสดงเจตจำนงของผู้ที่กำลังจะจากไปเนี่ย ว่าต้องการให้บริหารทรัพย์สินของตัวอย่างไรถ้าตัวเองจากไปซึ่งในเรื่องของพินัยกรรมมันก็จะคู่อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าทรัพย์มรดกซึ่งทรัพย์มรดกนั้นก็รวมถึงสิทธิและหน้าที่แล้วก็ตัวทรัพย์สินนะครับรวมถึงสิทธิและหน้าที่ต่างๆของต่อติดไปกับตัวทรัพย์สินนั้นนะครับที่จะส่งต่อไปให้กับลูกหลานของเราเพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อพินัยกรรมนั้นเป็นหนังสือที่แสดงเจตนาในการส่งต่อเราก็จะต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ทำหนังสือนี้เนี่ยทรัพย์สินของเราเนี่ยมันจะตกไปที่ไหนแต่ถ้าเราทำพินัยกรรมทรัพย์สินนั้นก็จะส่งต่อไปที่ลูกหลานหรือคนที่เราตั้งใจที่จะมอบทรัพย์มรดกนั้นให้อย่างถูกต้องตรงกับเจตนาของเรานะครับนี่ผมขอย้อนกลับมาที่คำว่าพินัยกรรมนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่มีการเขียนพินัยกรรมเนี่ยก่อนหน้าที่เราจะเขียนเนี่ยคนก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะเราจะเขียนเองได้ไหมหรือเราจะต้องไปจ้างผู้เชี่ยวชาญมาเขียน ผมก็ขอจะนำเรียนให้ทุกท่านฟังว่าการเขียนพินัยกรรมนั้นเราสามารถเขียนเองได้ครับ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเพราะว่าอาจจะมีความยุ่งยากในเรื่องของการจัดการทรัพย์สิน แล้วเราก็ไม่ค่อยแน่ใจในเรื่องของกลยุทธ์วิธีการในการเขียน เราอาจจะจ้างผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งก็เป็นทนายความหรือผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายมาช่วยเราเขียนได้ครับ เพราะฉะนั้นเรามารู้จากพินัยกรรมกันก่อนนะครับว่าหลักการสำคัญเบื้องต้นที่เราจะทำความเข้าใจก็คือพินัยกรรมอาจจะเขียนแบบสั้นๆได้นะครับแล้วมีรูปแบบที่เราอาจจะเปิดดูตามอินเทอร์เน็ตหรือเปิดตัวอย่างที่เห็นในหน้าอินเทอร์เน็ตได้ แต่ว่าเวลาเขียนจริงนั้นเราต้องเข้าใจลึกซึ้งกว่านั้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอันดับที่หนึ่งเลยก็คือ พินัยกรรมนั้นจะต้องสามารถจัดการเฉพาะทรัพย์สินของเจ้ามรดก ก็คือแปลว่าพินัยกรรมนั้นจะต้องรู้ว่าทรัพย์สินของเจ้าของทรัพย์สินที่จะทำพินัยกรรมนั้นมีเท่าไหร่กันแน่ คำว่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับอาจจะแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ในรายละเอียดว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ทรัพย์สินเท่าไหร่แต่ต้องรู้คร่าวๆว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับอยู่ที่ไหนตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือบางคนเนี่ยนะครับแต่งงานนะครับมานานมีสินสมรสนะครับแล้วก็คิดว่าอ่าไม่เป็นไรนะฮะขณะนี้เปิดบัญชีธนาคารเราเห็นว่าอ่าชื่อเรานะครับมีทรัพย์สินอยู่สามสิบหน่วยชื่อภรรยาเรามีทรัพย์สินอยู่เจ็ดสิบหน่วยตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะคิดว่าเราทำพินัยกรรมส่งมอบสามสิบหน่วยไปนะครับให้กับลูกหลานเราซึ่งเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วทรัพย์สินนั้นของผู้จากไปก็ต้องดูที่สินสมรสแบ่งคนละครึ่งให้ถูกต้องซะก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทรัพย์สินที่เราจะแบ่งเนี่ยนะครับหากเรามีชื่อเป็นเจ้าของเงินอยู่สามสิบหน่วยภรรยามีชื่อเป็นเจ้าของเงินเจ็ดสิบแต่ทรัพย์สินทั้งหมดทั้งสามสิบและเจ็ดสิบที่อยู่กับเราและอยู่กับภรรยานั้นนะครับจริงๆแล้วมันเป็นสินสมรสทั้งหมดคือแปลว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่ได้มาได้มาหลังสมรสแล้วเกิดจากการทำมาหากินร่วมกันหลังสมรสทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็โปรดทราบว่าทรัพย์สินที่จะแบ่งได้ในหลักของมรดกและพินัยกรรมนั้นก็คือคนละครึ่งก็คือห้าสิบและห้าสิบนะครับเราก็จะมาแบ่งมรดกด้วยกันอย่างนี้โดยนำห้าสิบนั้นมาแบ่งตามหลักพินัยกรรม นะครับเพราะฉะนั้นพินัยกรรมมีประเด็นที่สองที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือพินัยกรรมนั้นจะส่งต่อให้กับทายาทและเราเป็นผู้กำหนดให้ได้ทั้งหมดเพราะเราเป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับเราจะเขียนพินัยกรรมส่งต่อให้ใครก็ได้แต่เฉพาะทรัพย์สินที่เป็นของเราอันนี้เราสามารถทำได้เลยนี่ก็เป็นประเด็นที่สองทีนี้ประเด็นที่สามที่อยากจะเล่าให้ฟังคือหากเราไม่ได้ทำพินัยกรรมที่จะระบุตรงนี้ล่ะทรัพย์สินเราจะไปไหนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากบางครั้งเราละเลยที่จะไม่ได้ทำพินัยกรรมแล้วพินัยกรรมเขียนไม่สำเร็จนะครับหรือยังไม่พร้อมที่จะทำเพราะจิตใจเราอาจจะยังคิดว่าเอ้ยมีความกังวลหากทำพินัยกรรมตอนนี้เราต้องรู้ว่าถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมนั้นทรัพย์สินจะตกไปสู่ทายาทโดยธรรมคือกฎหมายไทยก็จะสันนิษฐานให้เลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้รับมอบทรัพย์สินถ้าหากว่าคนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นไม่ได้ทำพินัยกรรม แสดงว่าพินัยกรรมมันสำคัญมากหากไม่ได้ทำกฎหมายจึงต้องมาสันนิษฐานว่าจะส่งต่อให้ใครแต่ถ้าเราทำพินัยกรรมกฎหมายก็บอกว่าให้ปฏิบัติตามพินัยกรรมนั้นนึกภาพนะครับผมจะยกตัวอย่างต่อมานะครับสั้นๆให้เห็นภาพว่าหากเราไม่ได้ทำพินัยกรรมนั้นเราจะแบ่งมรดกกันอย่างไร มรดกนั้นผู้ที่จากไปทรัพย์สินตกสู่ทายาทนะครับตกทอดสู่ทายาทนะครับเพราะฉะนั้นทายาทของเราถ้าเราไม่ได้ทำพินัยกรรมทายาทจะรับทรัพย์สินนั้นกฎหมายจึงสันนิษฐานเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งนั้นเราเรียกว่าทายาทหกลำดับชั้น ค่อยๆแบ่งตามลำดับหกลำดับเรียงกันมานะครับกลุ่มที่สองเราเรียกว่าคู่สมรสถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นหกลำดับชั้นลำดับชั้นที่หนึ่งคือผู้สืบสันดานลำดับชั้นที่สองก็คือบิดามารดาสามก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาสี่พี่น้อง ต่างบิดาหรือต่างมารดากันห้านะครับปู่ย่าตายายแล้วหกลุงป้าน้าอา ลำดับที่หนึ่งผู้สืบสันดานกับลำดับที่สองบิดามารดาเราจะแบ่งพร้อมกันและคู่สมรสเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะแบ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทรัพย์สินมีตัวอย่างนะครับบอกว่าทรัพย์สินห้าสิบหน่วยจะมาแบ่งให้กับทั้งสองกลุ่มอย่างไรนะครับถ้าเรามีทายาทสมมุติว่าผู้จากไปมีลูกสองคนบิดามารดาก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นทายาทลำดับหนึ่งก็คือผู้สืบสันดานมีสองท่านนะครับบิดามารดาก็มีสองท่านนะครับแล้วคู่สมรสก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเวลาแบ่งเนี่ยเขาบอกว่าคู่สมรสแบ่งเท่าบุตรบิดามารดาของผู้จากไปก็แบ่งเท่าบุตรเพราะฉะนั้นทั้งห้าคนแบ่งเท่ากันเพราะแบ่งเท่าบุตรอ่าเมื่อกี้บอกว่ามีทรัพย์สินห้าสิบใช่ไหมครับก็มาแบ่งเท่ากันก็คือแบ่งให้ภรรยานะครับสิบแล้วก็บุตรคนที่หนึ่ง สิบบุตรคนที่สอง สิบพ่อคุณพ่อสิบและคุณแม่สิบนั้นการแบ่งแบบนี้เป็นการแบ่งที่ผมใช้ตัวอย่างรวดเร็วให้ท่านเห็นภาพว่าเป็นการแบ่งตามข้อสันนิษฐานกฎหมายเพราะฉะนั้นท่านเริ่มเห็นใช่ไหมครับว่าพินัยกรรมมีความสำคัญหากเราเขียนได้ถูกต้องหรือหาผู้รู้มาช่วยเขียนการส่งต่อทรัพย์สินเราก็จะถูกต้องและลดภาระที่ให้ลูกหลานมานั่งคุยกันหรือตกลงกันเองนะครับเพราะเป็นเจตนาของเจ้าของทรัพย์สินที่แท้จริงทุกคนจะเคารพตามหลักพินัยกรรมนี้ ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าเวลาเราเขียนพินัยกรรมเราเขียนได้หลายแบบนะครับเราอาจจะเขียนคร่าวๆว่าอสังหาริมทรัพย์ของเราทั้งหมดจะส่งมอบให้กับบุตรกี่คนกี่คนเท่าไหร่อย่างนี้คร่าวๆให้เท่าๆกันอย่างนี้ก็เขียนได้เพราะฉะนั้นอสังหาที่มีขึ้นในอนาคตก็จะถูกแบ่งเข้ามาตามหลักที่เราเขียนกำกับไว้แล้วนะครับหรือเราอาจจะเขียนว่าเรามีอสังหาริมทรัพย์วันนี้สิบแปลงเราอาจจะกำหนดว่าแต่ละแปลงให้ใครบ้างแล้วเราอาจจะเขียนบรรทัดสุดท้ายว่าหากมีเพิ่มขึ้นในอนาคตเราจะแบ่งตามสัดส่วนให้ลูกเท่าๆกันกี่คนอย่างนี้ก็ได้มันก็เป็นการเผื่อไว้นะครับเราจะได้ไม่ต้องมาเขียนพินัยกรรมใหม่หรือบางท่านมีความคิดว่าทรัพย์บางอย่างอาจจะมีการ ลดลงไปในอนาคตอันนั้นไม่ต้องกังวลนะถ้าทรัพย์สินนั้นไม่มีอยู่นะครับในวันที่มีการเสียชีวิตเนี่ยนะครับจากไปเนี่ยทรัพย์สินนั้นก็จะไม่ได้นำมาใช้ในการแบ่งตามหลักพินัยกรรมอยู่แล้วนะครับแต่ก็ทำให้พินัยกรรมยังใช้ได้อยู่ครับผม ในหลักเรื่องพินัยกรรมนั้นเราก็มีความเห็นว่าถ้าในการทำพินัยกรรมฉบับใหม่แล้วเป็นการเขียนใหม่ขึ้นทั้งฉบับพินัยกรรมฉบับใหม่ลงวันที่เป็นวันที่ปัจจุบันกว่าเนี่ยนะครับก็จะนำมาใช้เลยนะครับพินัยกรรมฉบับเก่าก็ถือว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับถือว่าเสียไปนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราก็มีการแก้ไขนะผมพูดเพิ่มเติมขึ้นมาว่า บางท่านนั้นมีการแก้ไขบางจุดนะครับในพินัยกรรมก็สามารถแก้ได้นะครับแล้วก็ลงลายมือชื่อเพิ่มเติมขึ้นมาหรือบางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการแก้เฉพาะบางจุดนะครับก็สามารถเขียนฉบับใหม่ขึ้นมาแล้วก็ขอแก้เฉพาะบางส่วนได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆว่าการทำแบบไหนเนี่ยมันจะทำให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายจริงๆก็อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอีกทีเพราะว่าเราอาจเขาอาจจะแนะนำให้เขียนใหม่ทั้งฉบับเพื่อความครบถ้วนของข้อความใหม่ๆเข้าไปนะครับจึงเชิญชวนให้มาทำพินัยกรรมเพื่อทำให้ความมั่งคั่งนั้นส่งต่อลูกหลานได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเป็นธรรมลดการทะเลาะเบาะแว้งของแต่ละครอบครัวครับโปรดติดตามรายการ Family Wealth Planning ในตอนต่อๆไปนะครับพวกเราก็มีความมั่นใจว่าจะนำเสนอสาระดีๆนะครับกลยุทธ์รูปแบบทางด้านกฎหมายที่น่าสนใจมานำเสนอทุกท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ